สวัสดีครับเราอยู่ที่ เจ พี เอ Farm หนองบัวลำพูนะครับ วันนี้นะครับเอ่อเกษตรนะครับเอ่อคุณเสมียนโพสีนะครับ เจ้าของบ้านสวนเสมียนยายไทยนะครับ มาทำการนะครับ ปลูกนะครับกิ่งตอนนะครับที่เรานำมาจากบ้านสวนเสมียนยายไทยนะครับ ที่ เราเคยอัดคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ก็กิ่งพันธุ์เขาเลยนะครับ
โอ้ มักซิดาหน่วยใหญ่แล้ว
นี่เลยนะครับ
หน่วยใหญ่แล้วนี่หน่วยนั่นเหี่ยว
นี่นะครับ คือปลูกปั๊บนี่ได้กินปุ๊บเลยนะครับ ถ้าใครอ่าซื้อนะครับกิ่งพันธุ์จากบ้านสวนตะเหมียนยาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบที่ เจ พี เอ Farm หนองบัวลำพูนะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับอ่า เจ พี เอ Farm หนองบัวลำพูได้รับความอนุเคราะห์นะครับกิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ที่ ที่เอามาปลูกนะครับ วันนี้ก็ได้รับ เกียรติจาก ตาเหมียนยายไทยนะครับยายไทยมาให้กำลังใจตาเหมียนด้วยนะครับนู่นยายไทยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ยายไทยนี่นะครับคิวไม่ว่างเลยนะครับ จริงๆ แผนก็คือจะให้ยายไทยมาปลูกนะครับวันนี้ยายไทยไปภารกิจเพิ่งจะกลับมานะครับ ไม่ว่างเลยนะก็เลยให้ <coughs> ตาเหมียนมาปลูกแทนนะครับ วันนี้เราปลูกกันสามสามต้นนะครับ นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับวันจันทร์ที่อ่าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับเราอัดคลิปไว้ลง YouTube นะครับช่องนะครับอ่าบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับเอาไว้ติดตามนะครับ ตะเหมียนมีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี ของบ้านสวนตะเหมียนยายไทยไหมครับก็ถ้าเผื่อสนใจ
ครับก็มีกิ่งพันธุ์นะครับฝรั่งของเราก็แบบนี้แหละครับมีลูกให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีส้มโอ ก็มีนะครับส้มโอ
มีกิ่งพันธุ์ของส้มโอ
รอแล้ว
มีมีอะไรบ้างครับที่บ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับ
แล้วก็มี ไอ้ดอกกระเจียวก็มีนะครับเป็นต้นนะครับช่วงนี้ดอกไม่ค่อยเยอะแต่ว่ามันเป็นต้นเยอะใครจะสนใจไปปลูกก็ได้กินดอกได้นะครับ ดอกกระเจียวเราก็มี กิ่งพันธุ์แล้วก็มีมะนาวมะม่วง ก็มีหลากหลายอย่างนะครับมะขามเทศก็มีแบบเนี้ย
อืมนี่นะครับมะมะขามเทศคือตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ
ท้ายก็กบฟางนะครับตรงนี้ช่วงนี้หน้าฝนเราก็บางทีเราเหลือไว้สิบเซนเผื่อกบหญ้ากันหญ้านะครับแล้วก็ ให้น้ำมันออกได้ด้วยระบายให้มัน เผื่อมันฝนตกช่วงนี้หน้าฝน แต่ถ้าหน้าแล้งเราก็เหลือไว้สิบเซน เผื่อรดน้ำแล้วก็มีฟางกบไม่ให้มัน หญ้าขึ้น แล้วก็เป็นปุ๋ยกันหญ้าด้วย
อันนี้นะครับมะขามเทศนะครับมะขามวันนี้เราปลูกมะขามเทศสองกิ่งนะครับ อ่าตรงนู้นกิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยฝรั่งกิมจูหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็ที่นี่นะครับ นี่คลองตัวแอลเรานะครับ ก็ติดตามนะครับอ่าบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับ สนใจก็ อ่าสั่งมาได้นะครับ ติดต่อตะเหมียนยายไทยได้นะครับ ที่พิกัดก็คือบ้านสวนตะเหมียนยายไทยตำบลกุดจีอำเภอเมืองหนองบัวลำพู โอเคนะครับ สวัสดีครับ
โอ้มีของกินมาด้วย
นี่
กาแฟ
<laughs> ไหนมีอะไรบ้าง
กาแฟแล้วก็ปลาท่องโกอาหารเสริมนะ
อ๋อ โอเคนะครับ โอเค สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ